ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ ขอย่างเจ นี่อะไรไส้มัน ไส้
ครับ
ไส้ใหญ่
ไส้ใหญ่ครับอร่อยครับ
อ๋อไส้ใหญ่ ก็มีงานกี่วันมา
11 วัน
11 ครับ
อ๋อ ได้กี่วันแล้วเนี่ย
3
3 วันนะครับคุณพี่
อ๋อได้3 วันแล้ว
วันนี้
ครับ
วันที่อะไร
โอ
งา
้
นเริ่มไปที่14ตอนนี้17
อ๋อครับ
3 วัน
3 วันแล้วครับ
ครับ
หมด ไป24
อ๋อครับ
ก่อนงานนิ้วเก็บงานจะใช่ก่อน
ไส้กรอก ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
ครับผม
อาหารอร่อยอร่อย
ตามสบาย
ต่างประเทศเขาเห็นว่าสุรินทร์เราเนี่ยกับข้าวอร่อยเขาว่างั้น
เราข้าว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดู สวยงาม อันนี้อาหารเจหมดเลยบ่ ขายพวกอาหารเจหมดเลยใช่ไหม
ไม่เจครับ
อ๋อเหรออ๋อ
อันนี้เป็นอาหารชอนะ
อ๋อเหรอ อ๋อเป็น
ไส้หมู
<laughs> ไม่รู้
ไม่มีดอกเจครับพี่ไม่ใช่คอ
เห็นเขาเขียนเจนึกว่าเจทั้งหมด โอ้
ใช่ครับ
เอาพี่น้องดูเอานี่ก็ว่าไส้หมู
ไม่มีครับ
ปกติน้าขายตรงนี้ประจำหรือบ่
ทุกปีครับ
ทุกปีครับ
ไม่แล้ววันธรรมดาขายที่ไหนครับ
อ๋อผมมาขายเพราะงาน เทศกาล
แล้ววันธรรมดาได้ขายไหม
งานนี้อย่างเดียวผมอยู่ขายอยู่อ่างทอง
อ๋ออยู่อ่างทองโอ้ก็อยู่ติดติดกับเราอ่ะเราอยู่ดอนเมือง <laughs> โอ้
อ่างทองครับ
อ่างทอง
เออ
บ้านของเอกยาพิชัย
อ่างทองอ่างทอง ใช่
มีโต๊ะนั่งนี่บ่
ขายอยู่ที่อ่างทอง
โอ้ อ่างทองเพื่อนๆแวะไปแล้วไปชิมนะครับผม
หัวใจ ที่คอยน้องอยู่
ไปชิมไส้ใหญ่ปิ้งพี่น้อง
ไส้ใหญ่
บ้านเราไม่เคยมีเนาะ
ยัดตะไคร้ครับ
ยัดตะไคร้ใช่ไหมโอ้
พอปักตะไคร้ปั๊บหอย
ยัดตะไคร้อย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องมีเครื่อง
ครับ
ต้องมีสูตรอีก
อ่ะพี่พอครับใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมครับ
แม่
ยอดมาก
นี่ไม่ใช่
นี่ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายป้ายหน่อย
ครับใครครับใคร
เพื่อไปเจอแถวนั้นจะได้
เนี่ยจะขายออกไปเรื่อยๆ
ป้าย
เอาออกอ่ะเขาเอาออกมาขาย ยังได้อร่อยอยู่ที่
โอ้ กับข้าวน่าทานมาก อันนี้เจ นี่เจแน่นี่เจแน่ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะ อลังการ140คุณนะ โอ้โห หมายถึงอลังการเลย
เกรด A เกรดพรีเมียมร้อนๆแกะชิมได้เลยนะครับ
เรารับ
เยาวราชเกรด A เกรดพรีเมียมร้อนๆแกะชิมได้เลยนะครับ
โอ้โหสุรินทร์งานสุรินทร์ ของกินเยอะมากเลย สุรินทร์เนอะสุรินทร์พี่น้อง ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามพระคำสวย ร่ำรวยประสาท ผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม คุณนะตั๊กแตนพี่น้อง เนี่ยเห็นมั้ยเห็นมั้ย คุณนะตั๊กแตน โอ้ตั๊กแตนตั๊กแตนตั๊กแตนดักแด้ตั๊กแตนดักแด้ตั๊กแตนด้วยดักแด้ด้วยโอ้โห แม่ค้าดูแม่ค้าหน่อย <coughs> คุณนะโอ้ ของกินเยอะ โอ้กระเพาะปลาก็มีพี่น้อง เอากระเพาะปลาไปหน่อย กระเพาะปลาไปดีกว่า โอ้โหเหมือนวันเวเลยเดิน น้ากระเพาะปลาเท่าไหร่
เอาใส่ถ้วยหรือใส่ถุงดีครับ
เอาใส่ถุงดีกว่า
ใส่ถุงสักครู่นะครับ
ปลา
เอาปลาหนึ่งถุง แล้วก็ใส่ไว้อีกถุงนึงเดี๋ยวน้องมา น้องเดินไปซื้อของก่อนนะ
โอ้คนเยอะมากเลยเนาะ
ครับ
เอาเหรอ
เมื่อวานเยอะกว่านี้
วันนี้เหรอคุณอ่ะ โอ้ขนาดผมเดินมาผมก็ไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้
อันนี้รู้สึกจะประกอง
อันนี้เขาเรียกงานอะไรนะ
งานงิ้วค่ะ
อ๋องานงิ้วขนาดแค่งานงิ้วเลยนะ โอ้โห เจ๊คนแถวนี้ป่ะ
คนสุรินทร์นี่แหละ
อ๋อเหรอ เห็นร้านนั้นก็บอกเขาไม่ได้เป็นคนที่นี่ถามว่าไปนั่งรถตรงไหนก็บอกไม่รู้ นี่ผมจะไปนั่งรถไปโรงพยาบาลไปนั่งตรงไหนดี
นั่งรถไปโรงพยาบาลเหรอ
ครับ
อันนี้70
ไปทางนี้พอจะมีรถ
ถ้าออกไปนี่จะเจอบขสครับ
ไปนั่งพวกมอไซค์เนาะ
ค่ะตรงข้ามข้ามถนนไปจะเป็นบขส
อ๋อ อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม ปิดซอยเลยพี่น้องอุ้ยมะขามมะขาม ตัว120มะขามครับ โอ้โหพี่น้อง จัดระเบียบได้ดีเสียด้วยนะดูไปแล้วนะ ยอดมาก ต้องรอคิวพี่น้อง ไม่ว่าจะอะไร ทุกอย่างรอคิวหมด
39 บาทไซส์เล็ก20 บาทค่ะแบบชิ้นเดียวได้ไหม